ถอดบทสนทนาหนุ่มกรรชัย โอดิน เคลียร์ใจในคลับเฮ้าส์ก็ยังคงอยู่ในประเด็นของกระแสข่าวดังอย่างคลับเฮ้าส์toxic นั่นเองนะคะ ที่เหยียดคนอีสานที่นอกจากจะมีประเด็นร้อนนี้แล้วนะ ทางด้านพิธีกรชื่อดังอย่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ ก็ถูกพาดพิงไปด้วยจากโอดินหนึ่งในคลับเฮ้าส์นั่นเองนะ จนกระทั่งล่าสุดนะคะ คืนที่ผ่านมา แปด พฤศจิกายน หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ได้เข้าร่วมคลับเฮ้าส์และทางด้านโอดินนะก็ได้ขึ้นมากล่าวขอโทษพี่หนุ่มนะคะ บอกว่าผมโอดินนะ ที่พูดถึงพี่หนุ่ม ผมก็แค่ขึ้นมาขอโทษพี่เขาไง ผมขอโทษจากใจนะครับผมไม่ได้ตั้งใจพูด ผมปากหมา พูดไปไม่ทันคิดขอโทษนะครับ พี่หนุ่มตอบว่าไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ โอดินพูดต่อว่าส่วนเรื่องคนอีสานที่คนไปลงว่าผมด่าคนอีสานด่าลิซ่า คือผมไม่เคยด่าลิซ่าหรือด่าคนอีสาน ผมไม่เคยด่าเลยนะครับ ใครบอกว่าผมด่าไปหาคลิปผมมาได้เลย ผมเป็นคนอยู่ในกลุ่ม แต่ไม่ได้อยู่ตอนที่เขาพูดถึงลิซ่า ผมไปอยู่ตอนเขาพูดถึงรายการโหนกระแส ผมเลยพูดไม่ทันคิด พูดชื่อพี่หนุ่มขึ้นมา พี่หนุ่มตอบกลับว่าไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเรื่องของน้องลิซ่า คนที่ชื่อเม้งพูดใช่ไหม ก็เป็นคนที่ชื่อเม้งนี่แหละเนาะ โอเคไม่เป็นไร ของพี่พี่ไม่ติดใจ เอาเป็นว่าพี่เข้าใจแล้วกัน หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ